ทั้งหมดนี่เป็นฝ่ายเกิดหมดเลย เป็นฝ่ายความทุกข์หมดเลย เป็นฝ่ายดำหมดเลย ทีนี้ ฝ่ายขาวก็คือแมงวี แมงวีมันทำงานทำหน้าที่มันจะไปช่วย ช้างก็บอกว่าอย่าตอมตาฉันเลยฉันจะไปช่วย เหยียบตะลิ่งให้ ตะลิ่งก็บอกว่าอย่าเหยียบฉันเลยฉันจะ ทับน้ำให้ น้ำก็บอกว่าอย่าทับฉันเลยฉันจะดับไฟให้ ไฟก็บอกว่าอย่าดับเลยฉันจะไปเผาไม้ค้อนให้ ไม้ค้อนก็บอกว่าอย่าเผาเลยฉันจะช่วยย้อนหัวหมาให้ หมาก็บอกว่าอย่ากัดฉันเลยอย่าตีฉันเลยฉันจะไปกัดแมวให้ แมวก็บอกว่าอย่ากัดเลยฉันจะไปกัดหนูให้ หนูก็บอกว่าอย่ากัด อย่ากัดฉันเลยฉันจะไปช่วยกัดสายธนูนายพรานให้ นายพรานก็บอกว่า ฉันจะไปช่วยยิงกาให้อีกาบอกว่า ฉันจะไปเอาถั่วเอางาของตาของยายที่ไปซ่อนไว้เอามาคืนให้ ยายมายายก็ ไม่ด่า ไม่ด่ายายมายายไม่ด่าตามาตาก็ ไม่ตี เอานะทีนี้มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ได้อย่างไรภาพนิทานเรื่องนี้เนี่ยสีดำ อวิชชา อีกาเป็นอวิชชา นายพรานเป็นสังขารนะเป็นสังขาร การปรุงแต่ง นายพรานก็คือปรุงแต่ง หนูคือวิญญาณ มันเร็ว มีความเร็ว มันหนู แมว นามกับรูป กายกับใจนามกับรูป กายกับใจนะ แมวนะ หมาเนี่ย แทนอายตนะ หกอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ผัสสะแทนไม้ค้อน เวลาตีระฆังดังขึ้นก็ตีไม้ค้อน ผัสสะ เวทนา เวทนาคือ ไฟ ตัณหาคือ น้ำ น้ำคือตัณหา อะไรคืออุปาทาน อะไรคืออุปาทาน ตลิ่ง ตลิ่งคืออุปาทาน คนตั้งท้อง ช้าง แมงวี อีกา นายพราน หนู แมวหมา ไม้ค้อน ไฟ น้ำ ตะลิ่ง ช้าง แมลงหวี่ อันนี้เป็นฝ่ายดับ ฝ่ายดับก็คือ เมื่อแมงหวี่ทำหน้าที่ ช้างก็ทำหน้าที่ช้างทำหน้าที่ตะลิ่งก็ทำหน้าที่ ตะลิ่งทำหน้าที่เนี่ยน้ำทำหน้าที่ น้ำทำหน้าที่ก็ไฟก็ทำหน้าที่ ไฟทำหน้าที่ก็ไม้ค้อนทำหน้าที่ ไม้ค้อนทำหน้าที่หมาก็ทำหน้าที่ หมาทำหน้าที่แมวก็ทำหน้าที่ แมวทำหน้าที่ก็หนู หนูทำหน้าที่หนูทำหน้าที่ก็ นายพราน นายพรานทำหน้าที่อีกาก็ทำหน้าที่ นี่คือฝ่ายดับกับฝ่ายเกิด อันนี้เป็นของ มันอยู่ที่ประตูของวัดโพ วัดจตุอะไรใจวัดอะไรวัดโพ วัดเชตพลวัดเชตุพน เป็นนิทานโบราณ มันเทียบกันได้ เอามาเปรียบเทียบกันได้ ตากับยายนี่คือกิเลสของผู้ชายกับกิเลสของผู้หญิง ส่วน หลานไม่เฝ้าเนี่ยหลานสองคนเนี่ยก็คือพวกเราลูกหลาน แล้วก็ถั่วกับงานี่ก็คือ พระพุทธศาสนา มีค่าเท่ากับ ถั่วกับงา ซึ่งมันมีราคาแพงมาก ถั่วกับงานี่เป็นพืชที่มีราคาแพงแล้วก็ ต้องเอาใจใส่มาก จึงจะ เป็นลูกจึงจะเป็นฝักเป็นเอามาทำเป็นยา เอามากลั่นเป็นน้ำมันยาน้ำมันงาก็ได้ เอามาฉันเพื่อจะให้ร่างกาย ที่แก้คันหน่อยแบบคนเราแก้คัน ใช้ถั่วใช้งา นี่เป็นนิทานแบบของไทยของโบราณ ฟังทันไหม ลูกฟังทันไหม เป็นตรงไหนสงสัยตรงไหนบ้าง สงสัยว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้เป็นนายพรานอะไรแบบนี้ไหม
ใส่ค่ะพระอาจารย์ว่าทำไม แต่ละอันว่าแทนด้วย
ไม่รู้แหละคือพยายามเอาไปลงไปให้ได้ แล้วอธิบายเอาเอง อธิบายอะไรก็ได้ให้เห็นว่า อันนี้คืออีกา อีกาเป็นสัตว์ที่เสียงดังวุ่นวายสะสม โลภมาก แล้วก็ ถ่าย ไปทั่วหมด แล้วเวลามันหลายๆตัวนี่มันก็ดังร้องดังลั่นกันหมด เสียงดังมาก ก็เลยใช้แทนอวิชชา นายพราน หนู มันตัวเล็กไง มันเร็ว เหมือนวิญญาณเนี่ยมันเร็วปุ๊บเห็นแล้วเอานี่คืออะไรนั่นอะไรนั่นอะไรเร็ว หูได้ยินเสียงอะไรเร็ว แมว กายกับใจแมว หมา อายตนะหก เท่ากับหมา หมามันมีนิสัยเป็นยังไงนั่นแหละ เคยเลี้ยงแล้ว หมาเป็นนิสัยเป็นยังไง ก็จะเปรียบเทียบเป็น บ้านหกหลัง อายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะ ค้อนไม้ค้อน ไม้เอาไว้ตีหรือระฆัง ไฟ ความรู้สึกเหมือนไฟมันเร็ว เวลาไฟมันลามเห็นไหมลาม นะนี่ไฟ อันนี้น้ำ น้ำคือตัณหา อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ภพความเป็น ชาติความเกิดขึ้นของตัวตน ชรามรณะ อย่างนี้ก็ได้ มองเห็นว่า จำเหรอต้องใช้วิธีจำเหรอ จำเรื่องราวให้ได้แล้วก็จำเรื่องได้ จำว่าผัสสะมีกี่ทาง6 ทาง เวทนามีเท่าไหร่ เวทนามีเท่าไหร่ มี3มีสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุข อทุกขมสุขก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ อทุกขมสุข ตัณหา มี3เหมือนกัน ตัณหามี3เท่ากับ เวทนา ตัณหาก็คือตัณหาในกามอยากได้ตัณหาในความเป็นอยากเป็น ตัณหาความที่ไม่อยากเป็นแล้ว มี3อย่างตัณหามี3อย่าง ตัณหาให้เกิดอุปาทานอุปาทานมี4อย่างด้วยกัน กามุปาทาน คือ ยึดมั่นถือมั่นในกาม เช่นเวลากินเนี่ย จะต้องใส่น้ำ จิ้มจะต้องมีน้ำจิ้มจะต้องมีน้ำแข็ง จะต้องถ้วยสวยๆอะไรแบบนี้คล้ายๆว่ามันติด ในกาม หรือว่าจะกินต้องไปกินร้านโน้นนะไม่ใช่ร้านนั้นต้องไปร้านโน้นอ่ะ ร้านที่ถูกใจอะไรแบบนี้ นั่นแหละเรียกว่า กามตัณหาส่วนภวตัณหาอยากเป็น เช่นอยากจะเป็น แม่ชี อยากจะเป็นพระ ทีนี้พออยากเป็นแล้วอยากไม่เป็นก็คืออยากจะสึก อะไรแบบนี้ ไม่อยากเป็นพระแล้วอะไรแบบนี้อยากจะสึก หรือว่าอยากจะเป็นแม่นะพอเป็นแม่แล้วก็ไม่อยากเป็นแม่แล้ว เนี่ยเราต้องพยายามนึกคิดให้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องธรรมะทั้งหมด เวทนาตัณหาอุปาทานมีสี่หนึ่งกามุปาทานสองทิฏฐุปาทานคือทิฏฐิ ทิฏฐิเป็น ยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิว่าเป็นเราของเรา แล้วก็ อัตวาทุปาทานก็คือยึดมั่นว่าเป็นตัวตนมีเราเป็นผู้ฟัง มีตัวตนแบบนั้นเนี่ยแล้วก็ อัตวาทุปาทาน แล้วก็ศีลปตุปาทาน มีข้อวัดปฏิบัติอะไรแล้วก็ถือเคร่งแบบนั้น แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ใน ข้อวัดปฏิบัติ เช่นว่าไม่ยอมกินข้าวตอนเช้า จะไปกินที่บ้านอะไรแบบนี้ไม่ยอมกินอะไรแบบนี้คือทิฏฐิ ทิฏฐิ อุปาทานมีเท่าไหร่ สี่นะ กามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทาน นะ อุปาทาน ภพมีสาม หนึ่งกามภพสองรูปภพสามอรูปภพ กามภพคืออยากได้กาม อยากได้สิ่งสวยๆ อยากได้สิ่งเสียงเพราะๆอยากได้มีกลิ่นหอมๆอยากได้มี อร่อยอร่อยอะไรแบบนี้ เรียกว่า ภาวะ รูปภพก็คือ ชอบเลี้ยงปลากัด นะยกตัวอย่างให้ชัดๆชอบเลี้ยงนก ชอบเลี้ยงปลากัด มันสูงกว่ากาม เขาเรียกว่ารูปนะติดในรูป แต่ว่าไม่ติดในรูปก็ มาวัดแล้วก็ได้มาคุยมีเกียรติมีอะไรคล้ายๆว่า เก่งอะไรแบบนี้เป็นคนเก่งเป็นคนที่ว่าพิเศษกว่าเพื่อน ได้มาวัดแล้วเก่งกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้ ไม่เป็นทุกข์ไง <laughs> แต่ว่าถ้าเกิด ว่า อารูปก็คือเป็นทุกข์ ในอารูปไม่ใช่รูป เกียรติยศชื่อเสียง บุญกุศลอะไรพวกนี้แหละ เรียกว่าอารูป รูปอารูปนะกาม กามะกามแล้วก็รูปและอรูปสามอย่างเนี่ย ส่วนชาตินี้มีทั้งหมด8อย่างนะ1เทวดา2พรหม3มนุษย์4เปรต5สัตว์นรก6สัตว์เดรัจฉาน7อสุรกาย8เทวดา อาจจะสับสนนิดหน่อยก็ได้ตรงนี้ แหละเราสงสัยมาตลอดว่ามันเป็นอะไรกันแน่แต่ที่เราก็ตัดสินใจว่ามันคือการรบกัน เนี่ยพวกเทวดามารบกัน เขาถามว่าแล้วชาวพุทธจะช่วยพวกที่รบกันได้ยังไง จะตอบยังไง สมมติว่าประเทศสองประเทศนี้มารบกันเนี่ยเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะเราจะช่วยเขาได้ยังไง ให้เขาปล่อยวางได้ให้เขาปล่อยวาง เพราะว่าการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็รบกันไม่หยุดเนี่ยมันเดือดร้อน ทั้งผู้หญิงผู้ชายพ่อบ้านแม่ พ่อบ้านก็ต้องไปรบ ถ้าอายุยังไม่เกินเท่านี้เท่านี้ปีเนี่ยต้องไปรบ นะ ก็ มีทั้งหมด8นะไม่ใช่7 1 2 3 4 5 6 7 8นะ8ตรงนี้8ตรงนี้ มี8ช้อยให้เลือก วันวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถตรวจสอบเราได้ว่าวันนี้เราเป็นอย่างนี้ไหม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 หรือว่าเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ วันวันหนึ่งมันจะไปมันเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับถ้าเกิดเรื่องไหนมากมันก็จะสะสมเรื่องนั้นมาก ยกตัวอย่างสุนัขตายเนี่ยแล้วร้องไห้เนี่ยคนนึกถึงก็ยังเสียใจอยู่ แบบนี้คือภาษาทางใจ ภาษาว่าโอ้ไม่น่าตายเลยมันก็ยังอายุแค่10 ปีอะไรแบบนี้ ธรรมดาอายุมันเท่าไหร่15เหรอ
17 ปี
17หรือ
ของหมาของในหลวงนะ17
17หรอหมาไอ้ทองแดงกันเหรอ มัน
จำได้
หมดอายุ
วันนั้นตายหวยออก17พอดีเลย เคยทำใจ
ได้ทำจิตใจ ซื้อหวยด้วย ไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
7
เนี่ยไม่มีสมาธิก็งวดนี้ไม่ได้ซื้อเขียนไม่ได้ซื้อ
ไม่เขียนเลยอ่ะเลิก
ใช่ใช่ เลิกต้องเลิกต้องเลิกเพราะว่า
มาวัดเลิก 894
ทำให้ตื่นเต้น มันทำให้ตื่นเต้น
ไม่อยากเลย
จิตใจหวั่นไหว
เขียนได้เขียนได้
นี่เอาให้เพื่อนดูบอกว่าเนี่ยเขียน
ไม่ได้ซื้อแล้ว
894เลย
อ๋อ
เพื่อนซีเลยอ่ะ แต่เขาไม่ซื้อ
100 คูณ 100ก็
ไม่นะ
50,000แล้วก็
เชียร์ถ้าขับเชียร์พี่ซื้อแน่นอน แล้วแม่ขับเครื่อง
เอา ตกลงว่าเราได้ฟังนิทานไปแล้วหนึ่งเรื่องนะ แล้วที่เล่าเมื่อเช้าที่เข้าใจว่าอย่างไง มีช้าง ตัวหนึ่งสีดำไปกินน้ำ สามสระ นะน้ำสามสระก็ได้แก่ หนึ่งสระที่เป็นทุกข์สองสระที่เป็นสุขสามไม่ทุกข์ไม่สุข เนี่ย แล้วก็เป็นอะไร กบมากินช้าง กบมากินช้าง แล้วอะไรมากินกบ งูมากินกบแล้วก็อะไรมากินกบอะไรมากินงู นกรู้ไหมนกอะไร อยู่ในจำพวกนก กระเต็น ปากมันยาวแหลมๆสีแดงๆมันจะเฉียวกุ้งได้ เขาเรียกนกเฉียวกุ้งมาภาษานี่นะ ภาษาชยาเนี่ยเรียกนกเฉียวกุ้ง ภาษาบุรีรัมย์เรียกนกอะไร มัน หัวมันสีดำ หน้าอกมันเป็นสีขาวแล้วก็ หลังมันจะเป็นสีน้ำเงิน ตัวยาวๆ ปากยาว ตัวสั้น มันกินงู นกพวกนี้ มันขุดรูอยู่นะมันถือว่ามันเป็นตะลิ่งแบบนี้มันก็จะไปขุดเข้าไป ขุดเข้าไป
ไม่ใช่อะนะ
ไม่นกกระปูดไม่ใช่แต่ถ้านกกระปูดก็ได้ ใช้นกกระปูดก็ได้เพราะนกกระปูดก็กินงูเหมือนกัน กินงูเหมือนกัน กิน งู อามาสังเกตเรื่องนกอยู่หลายปีเหมือนกัน นกกระปูดชอบกินงู แล้วนก โคคาบูร่าในประเทศออสเตรเลียก็กินงูเหมือนกัน เขาเรียกนก laughing bird เสียงหัวเราะมันเวลามันร้องกัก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 เหมือนเสียงหัวเราะ นกคือภพ ชาติ ชาติคือช่วงที่นกมันเกาะอยู่ที่ต้นอ้อนะ ต้นอ้อนี่รู้จักไหมเคยเห็นไหม ใบมันนะไอ้ ข้างบนเนี่ยเอามาทำไม้กวาดได้ คล้ายๆต้นอ้อยคล้ายๆต้นอ้อย แต่ว่าไม่มีแก่น เป็นโพรง นั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ ความรู้สึกที่ว่าเป็นเราของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่นาน มันแค่อยู่ชั่วคราวแป๊บเดียวมันก็ไปเดี๋ยวก็ไป นั้นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้กำหนดรู้มัน เวลาเราเกิดความโกรธขึ้นมาเนี่ยให้นั่งดูความโกรธไปเลย เดี๋ยวมันก็ดับ แต่ถ้าเราไม่นั่งดูมันนะ เราไปทำกรรมโน่นทำกรรมนี่ไปด่าไป ตีไป คิดไม่ดีอะไรต่ออะไรวุ่นวายทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่สำคัญมาก ภพชาติ ชรามรณะ ชรามรณะตัวนี้นะ ผู้ชายคนนี้เอาศพของลูกเนี่ย ที่ตายลงเนี่ย แล้วก็เดินขึ้นไปบนภูเขา เพื่อจะเอาเนื้อของ ลูกที่ตายเนี่ยเฉือนเนื้อเฉือนเนื้อเอามีดมาเฉือน แล้วก็เอาวางเป็นกองกองไว้ บนก้อนหิน ให้อีแร้งมันมากิน เขาเชื่อว่า คนที่ตายนี่จะได้ไปสู่สวงสวรรค์ โดยมีนกอีแร้งเป็นพาหนะ พาวิญญาณ เขาเชื่อแบบนั้น พวกทิเบตนะ พอดีอาตมาได้ไป ที่ ศรีลังกามีพระทิเบตมาปีที่แล้วก็พระทิเบตก็มาที่สวนโมกข์ เป็นการแลกเปลี่ยน พระภิกษุกัน เพื่อจะได้เข้าใจกันเช่นตอนเย็นเขากินข้าวเย็นอย่างเงี้ย เขากินไม่ใช่ข้าวเย็นมันเป็นซุป แต่เขาเรียกว่าดินเนอร์ ซุปน้ำซุปอ่ะ อ้าวตกลงว่า เข้าใจไหมเนี่ยที่ว่ามัน
ต้องไป
ต้องไปทบทวน อยู่เสมอ
ถ้าไม่ทบทวนจำไม่ได้
โอ้ยังไม่ได้บอกว่าอวิชชาเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไร อวิชชาก็คือความที่ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องทุกข์ว่าควรจะกำหนดรู้ ไม่รู้ว่าเหตุของทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละไม่รู้ ว่านิโรธคือนิพพานคือสิ่งที่จะต้อง ความดับไม่เหลือเนี่ย จะต้อง ปล่อยวาง ดับไม่เหลือ
เอาที่มาคนตามบอก
คนตาบอดนี่เพราะว่าคนตาบอดไม่เห็นอะไร ก็เลยใช้อวิชชา ไอ้อวิชชาคือคนตาบอด คนปั้นหม้อคือ
อ๋อ
สังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารการปรุงแต่ง วิญญาณก็คือวิญญาณหกมีวิญญาณทางไหนมั่ง ทางตา ทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ
หูตาจมูก
นามรูป1 บวก 1เท่ากับอะไร1 บวก 1กาย1กายกับ1ใจเป็นหนึ่งชีวิต ใช่ใช่ เหมือนกับ ภาษาวิทยาศาสตร์ก็ว่า H2O อ่ะ ที่ว่าเป็นไฮโดรเจน กับออกซิเจน เป็นน้ำขึ้นมานั่น H2O ใช่ออกซิเจนไฮโดรเจน บ้านหกหลังคือ ที่เราจับแล้วเมื่อวาน บ้านหกหลังคือ สอเสือ ลอจุฬา
ลาย
สลายตนะใช่ สลายตนะ เนี่ยสลายตนะ ผัสสะ ผัสสะ ความทุกข์เกิดที่จิตเพราะเห็นผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเมื่อผัสสะสัพเพ ธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง แต่แก้นะที่บอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงยังไม่ได้แปล ยังไม่ได้แปลว่าคำว่าธรรมเนี่ยแปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
ดินน้ำไฟลมและเกิดแก่เจ็บตายดินน้ำไฟลม
เวทนา มีกี่ทางมีอะไรมีเท่าไหร่
มีสี่ พอใจ
มีสาม
ไม่ใช่พอใจไม่พอใจไม่แน่ใจ
พอใจไม่พอใจความรู้สึกก็แปลว่าเวทนา มีสามอย่าง สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุข อทุกขมสุขแปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์
อายุบ้านอวิชชาเด็กบ้าน
อวิชชาแปลว่าไม่รู้ สังขารแปลว่าปรุงแต่ง วิญญาณแปลว่าความไวความเร็ว นามรูป กายกับใจ สลายตนะ หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะก็มีหก เวทนามีสาม ตัณหามี สามมีอะไรบ้าง ตัณหามีสามมีอะไรบ้างหนึ่ง กามตัณหาสอง ภาวะตัณหา ภาวะแปลว่าเป็น กามแปลว่ากาม ภาวะแปลว่าภาวะแปลว่าเป็น แล้วก็วิภาวะ วิภาวะตัณหา อยากไม่เป็น อยากเหมือนกันแต่อยากไม่เป็นละ แต่ตอนแรกอยากจะเป็น ตอนหลังไม่อยากเป็นแล้ว <coughs> ตัณหามี สามอุปาทานมี สี่มีอะไรบ้างหนึ่ง กามุปาทาน กามะกับอุปาทานเรียกว่ากามุปาทาน สองทิฏฐุปาทานทิฏฐิบวกกับอุปาทานเป็นทิฏฐุปาทาน สามอัตตวาทุปาทาน เห็นว่าเป็นตัวตน เห็นว่าร่างกายชีวิตเนี่ยเป็นตัวตน แล้วก็สี่ สีพัลสีลพัตตปรามาส สีลพัตตอุปาทาน สีลพัตตุปาทาน สีลพัตตุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนในข้อวัดปฏิบัติ เข้าใจเปล่าโยม ยังไม่เข้าใจอ่ะคำว่าอัตวาทุปาทานข้อวัดปฏิบัติเช่น พระไม่ใส่รองเท้าอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้ว่าทำไมต้องไม่ใส่รองเท้า <coughs> ก็คือไม่รู้ ก็เลยเรียกว่าศีลปัตตปรมาส
มันไม่ทรมาน ก็เดินแล้วเจ็บ
มันก็เจ็บ แต่ว่า พระพุทธเจ้าต้องการให้พระเทวทูตพระธรรมทูตเนี่ย อดทนแข็งแรงทรมาน ให้มันเฉยได้ <coughs> ให้มันแค่สักว่าผัสสะไม่เวทนา ถ้าเราฝึกมากๆเนี่ยเราเดิน บน ถนนร้อนๆเนี่ยได้
เหยียบตะปูงอไหม
<coughs>
พี่แอ
เหยียบดาบงับก็ได้เล็กๆมันเสียบ อุปาทานมีเท่าไหร่
บางตา
สี่
สี่ไม่พอใจไม่พอใจไม่แน่ใจ
มีสี่ ไม่ใช่นั่นเวทนา
เราเวทนา
อันนั้นเวทนา อุปาทานมีสี่ ใช้เป็นงูสี่ตัวก็ได้ งูมีสี่ตัว งูคืออุปาทาน
อ๋อรูปเวทนาสังขารวิญญาณ
คือเราจับงู ใช่ เราจับงูเนี่ยหางมันจะพันแขนเรา ใครกล้าจับงูบ้างเนี่ย
ไม่อยากขยับ
คือมันขึ้นไปบนหลังคาแล้วมันกินหนู แล้วมันก็ตกลงมา แล้วเขาไปตามให้เราไปช่วยจับ เอาไม้ทับหัวมัน เอาไม้ทับหัวมันแล้วก็จับที่หัวมัน แล้วทีนี้เราไปกับพระใหม่ไง เราต้องเอาไปปล่อยตรงโน้นน่ะที่มันไกลมันมีต้นไทรขอบคุณมาก มันมีต้นไทรใหญ่อยู่ แล้วไปปล่อย ทีนี้พระใหม่เขาบอกว่าอยากจะดูฟันมันหน่อยว่ามันเขี้ยวมันอ่ะมันเป็นยังไง
มีไหมคะ
เราก็เลยเอาไม้มาแงะ
ยังมีใช่ไหม
แงะปาก มีเขี้ยวแบบ สองเขี้ยวแบบนี้เลย ก็เลยเชื่อว่าไอ้ที่เราเข้าใจว่าเป็นงูปล้องทองอ่ะไม่ใช่แล้วมันก็คือ งูอะไรย่านเชือกอย่างนึงก็เรียก งูเห่าย่านเชือกอะไรแบบนี้ มันเป็นงูพิเศษมันมีหาดูยากแต่มันไปกินหนูที่กุฏิของแม่ชี ที่วัดนี่มีเขตอุบาสิกา เขาจะไม่ให้ผู้ชายเข้าไป แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เราเข้าไปได้ ไปช่วยจับเราไปปล่อย งูตัวขนาดเนี้ย พอเราจับหัวมันเนี่ยตัวมันก็พันแต่เราไม่กลัวเพราะว่าตอนนั้นเรามีพระใหม่อยู่รูปหนึ่ง แล้วเราก็ถือว่าเราบวชนานแล้ว10 ปีแล้ว เราคือต้องยอม แต่มันจะกลัว ไม่กลัวแรกๆไม่กลัวกลัวตอนจะปล่อยนะว่าจะปล่อยยังไง โดยที่มันไม่กัดเรา อ๋อตอนนั้นเห็นเลยเห็นภาพปฏิจจสมุปบาทเลย เห็นเกิดเลยเห็นผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ
ไม่ได้พระอาจารย์ต้องมาสอน ต้องนิมนต์พระอาจารย์
ไม่เราต้องให้เข้าใจเลยเนี่ยเรา
อาจารย์ให้มาอีกสักรอบ
ต้องไปทบทวนก่อนค่ะ
ใช่
บางทีศัพท์ทางพระจะยาวจะจำยาก
ถ้าพวกเรา ทบทวนแล้วเดี๋ยวให้มา
คำจะยาว
อ๋อถ้าคำยาวยากเช่นอุปาทานเนี่ยยากแล้ว
เป็นเหมือนภาษาบาลีอะค่ะ
มี เป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยท่อง ผัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโว ภวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณะ
ชาติเกิดหรือตาย
อ่ะ ตรงไหนนะเกิดใช่ไหม อันนี้แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย